เหตุที่เลือก IELTS นะคะ ก็เพราะว่าหนูเคยติวTOEIC ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า TOEIC มันยากมาก เพราะว่าเน้น grammar เยอะเกินค่ะ แล้วก็ในส่วนที่เลือกมาสอบ IELTS แล้วก็มาติวกับ Lead ทางศูนย์ Lead นะคะ ก็เพราะว่ามีเพื่อนได้แนะนำให้ค่ะ แล้วก็เพื่อนก็ผ่าน เราก็รู้สึกว่าอยากจะผ่านด้วยก็เลยเริ่มติวกับศูนย์ Lead ค่ะ ถึงแม้ว่าราคาจะแพงหน่อย แต่ว่าถ้าสอบผ่านแล้วก็คุ้มค่ะ รู้สึกว่าคุ้มมากค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ part listening ค่ะ part listening คิดว่าง่ายนะคะ แต่ว่าพอเข้าอยู่ในสนามจริงอะค่ะ รู้สึกว่าแบบฟังไม่ทันมากค่ะ รู้สึกว่าสำเนียงของเขาอะค่ะ ไม่เหมือนกับเราที่ซ้อมฟังอะค่ะ ก็พยายามตั้งใจฟังแล้วก็เขียนคำที่รู้สึกว่าเราทำได้อะค่ะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าส่วน reading อะค่ะ ก็คือแบบจะบอกว่าข้อสอบคือยาวมากเลยค่ะ เป็นสองหน้ากระดาษเลยอะค่ะ ก็พยายามอ่านบ้าง แล้วก็ในส่วนของที่เราสามารถตอบได้เราก็ตอบไป ก็จะมีเดาๆบ้างอะค่ะ แล้วก็ใน part ของเขียน writing ค่ะ ก็ได้ task หนึ่งก็ได้เป็นแผนภูมิแท่งอะค่ะ ค่ะ ก็ตอนก่อนสอบก็คือภาวนาให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ได้จริงๆค่ะ ก็ทำตาม pattern ที่ได้วางไว้อะค่ะ แล้วก็task สองก็คือได้เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรู้สึกว่าเกี่ยวกับเดี๋ยวหนูจำไม่ได้ค่ะ การทำงานเป็นทีมเวิร์กอะค่ะ ก็คือแสดงความคิดเห็นว่ามันดียังไง แล้วก็การมีหัวหน้าทีมมันดียังไง ก็หนูก็แสดงความคิดเห็นใน task นี้ค่ะ รู้สึกว่าใช้เวลาน้อยไปอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำไม่ทันค่ะค่ะ ในส่วนของ part speaking ก็คือรู้สึกได้คำถามที่เราพอจะเข้าใจค่ะ ก็คือตอบเท่าที่เรารู้อะค่ะ ก็คือพยายามตอบไม่เว้นช่องว่างอะค่ะ พยายามตอบพูดไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าไอ้สมัย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกจะฟังเราออกไหม ก็คือพูดไปเลยอะค่ะค่ะ หนูอะค่ะก็คือไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวค่ะก็คือหลังจากฝึกประสบการณ์นะคะหลังจากฝึกก็คือในเดือนพฤษภาคมก็คือ พยายามฝึกค่ะไม่ได้อ่านนะคะพยายามฝึกเลยฝึก listening แล้วก็ฝึกเขียน2 part นี้ค่ะก็พยายามฝึกให้ชำนาญมากที่สุดค่ะในส่วนของ part speaking ก็คือคุยกับเพื่อนบ้างแล้วก็เข้าติวกับศูนย์ลีดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วก็ในส่วนของ reading ก็คือ เราคิดไว้แล้วว่าเราไม่สามารถที่จะอ่านได้เยอะอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าทิ้งไปเลยอะค่ะ part reading แต่ว่ามาเน้นในเรื่องของ listening แล้วก็ part เขียนนะคะก็คือคะแนนก็ได้ตามเป้าหมายอะค่ะ